ทุกคนค่ะ มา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  มาดูภาพนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งที่ได้มาลัย สี่จุดเจ็ด ล้านภายในหนึ่งคืนหน่อยค่ะ ทุกคนดิฉันเห็นดิฉันแบบ นี่คือนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งจริง ชีวิตยามว่างของลูกสาวของพวกเรา คือฉันแบบแล้วดิฉันก็เลยไปรวบรวมมาค่ะภาพที่ทุกคนแบบไม่คิดว่านางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งจะทำแบบนี้กับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะก็คือตอนนี้คือติดอุ๋งอิ๋งมากก็คือดูทุกวันนะคะอ่ะทุกคนค่ะ นี่คือชีวิตยามว่างของนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งกับคุณแม่ค่ะ กับคุณมัมหมีกับแม่หน่อย ก็คือหาปลาเลย นะคะแล้วก็เอาแห่นั่นแหละ ว่านลงหาปลาพร้อมกับลูกสาวครับด้วยด้วยสีหน้าที่ว่า จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะเย็นนี้ถ้าไม่ได้เราจะเอาอะไรกินนะอะไรอย่างเงี้ย หนูลูกหนูได้มาอะไรคืนละห้าล้าน หนูก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมปิดวงค่ะภาพน่ารักน่ารักแบบนี้เลยจะเอามาให้ทุกคนฝากมาฝากทุกคนมาให้มาให้ทุกคนฝากเลยมาฝากทุกคนค่ะ น่ารักมากนะคะมันเป็นกิจกรรมยามว่างของนางเอกหมอลำที่ก็ต้องบอกว่า เออเลิศ <laughs> รวมไปถึงภาพนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวดิฉันเอาให้ดูเว้ยหายไปแล้วนะ นี่ เออคุณแม่คุณแม่ก็คืออ่ะสรุปได้ปลาหมอปะ น่าจะเป็นปลาหมอหรือปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะนี่ น่ารักมาก แล้วก็แฟนคลับนะคะเอาทุเรียนมาให้ คือภาพเนี้ยทุกคนเราสังเกตภาพที่ดีดีนะ ความน่ารักก็คือทุกคนกำลังถ่ายรูปหมอลำได้กินทุเรียนได้กินทุเรียนอะไรอย่างงี้กันแต่ภาพแม่หน่อยอะ กำลังดูว่า โอ้ยจะแซ่บบ่หนอจะแซ่บบ่หนอ <laughs> ก็คือเล็งที่ทุทุเรียนนะคะว่าโอ้ลูกนี้จะแซ่บบ่หนอจะแซ่บบ่หนอน่ารักดีค่ะทุกคนลองสังเกตภาพดีๆนะเวลาในแฟน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของพ่อแม่อีหลาอุ๋งอิ๋งอะคือจะมีมีมตลอดทุกคนเนี่ยภาพนี้ก็คือจะอยู่ที่แม่หน่อยแม่หน่อยกำลังเล็งอยู่ว่า แซ่บบ่หนอแซ่บบ่หนอแซ่บบ่หนอทุเรียนเนาะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะชาวบ้านก็คือเอาอะไรอันนี้นางทำอะไรนางดริปกาแฟเหรอ นางทำอะไรอ่ะเอาหนึ่งนะ เหมือนกำลังจะทำกาแฟ เหมือนกำลังจะกินกาแฟหรือเปล่า เออ กำลังทำเครื่องดริปเหมือนซื้อเครื่องอะไรเมื่อใหม่แล้วก็แฟนคลับนั้นก็ก็ปั่นจักรยานมานะคะเอาเงินมาให้ปั่นจักรยานเอาเงินมาให้ในวันหยุดของหมอลำชีวิตหมอลำก็คืออยู่บ้านก็คือมีเงินนะคะเพราะแฟนคลับแวะมาหา และคือดิฉันจะบอกให้ว่าทำไมทุกคนไปบ้านอุ๋งอิ๋งถูกเพราะบ้านอุ๋งอิ๋งนี่คือปักหมุดแล้วนะคะใน Google Map ว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะคะก็คือถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะคะของประเทศไปแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะ Google Map ได้บันทึกแล้วก็จารึกไว้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เน่ ชีวิตยามว่างของลูกสาวนะคะ ภาพที่เราเห็นจนคุ้นตาค่ะพรีเซนเตอร์เซเว่นอีเลฟเว่น และกาแฟแป๊บหนึ่งนะนั่งกินกาแฟส้มเลยเหรอ หรอ นางติดกาแฟเหรออุ๋งอิ๋งอะ ใช่ไหมนางเป็นคนกินกาแฟเหรอ เนี่ยก็คือมีน้ำส้มค่ะมีโยเกิร์ตแล้วก็มีวิตามินบำรุงรวมไปถึงกาแฟส้มซึ่งหนูจะบอกให้ว่าหนูก็กินกาแฟส้ม นี่เลยกินเหมือนน้องเลยเอาน้ำส้มแล้วก็ใส่เอสเปรสโซ่สองช็อต แต่อุ๋งอิ๋งนี่จะน่าจะห้าหกช็อตนะครับเพราะว่าเดินทางตลอดเวลาก็คือต้องกินกาแฟหลายช็อต ทุกคนเราว่าเรื่องพวกเนี้ยภาพบางภาพมันเล่าเรื่องได้จริงๆนะแล้วพ่อพ่อเอกอ่ะเป็นคนถ่ายรูปได้ภาพเล่าเรื่องมาก นี่อ่ะแซบๆกันอยู่แซบๆกันอยู่แล้วก็มีพี่ด้านหลังค่ะอีกหนึ่งท่านที่ในใจคิดอยู่ว่า เออไม่เรียกกูกินหรอวะไม่เรียกกูกินหรอวะเดี๋ยวนะ <laughs> กำลังกำลังตอนนี้เขาก็คือแซบกันอีกบอกโอ๊ยแม่แซบมากแซบมากแต่พี่ข้างหลังก็คือว่ามองตาแบบมองตาเหล่ๆมาว่า ไม่เรียกกูกินหรอวะ <laughs> น่ารักดีค่ะ อ๋อพ่อเอกก็กินพ่อเอกก็กินไอ้นี่น้ำส้มเพิ่มเอสเปรสโซ่สองช็อตเออ นะคะบ้านนี้และภาพนี้ค่ะ นี่คือภาพของนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งยามว่างเหมือนเป็นมุมกล้องปาปารัสซี่ <laughs> ทุกคนรู้ป่าว่าภาพพวกเนี้ย ถ้าดูกันดีๆนะเว้ยมูลค่ามันเหมือนปาปารัสซี่แอบถ่ายอ่ะ เธอนางเอกหมอลำชีวิตยามว่างคือไปซักผ้าคุณแม่หยอดเหรียญ หยอดเหรียญสิบบาทเหยียบ น่ารักมากกำลังไปอบผ้าค่ะที่อะไรนะอะไรที่เขาดังอบที่ไหนวะเนี่ย เอาอะไรนะนั่นแหละเออกำลังอบผ้า นะคะไปซักผ้ากับคุณแม่ยามว่าง น่ารักมากคือฉันแบบและนี่ค่ะ ภาพความน่ารักก็คือไปซื้อกางเกงซึ่งกางเกงที่นางใส่นางไม่ได้ใส่กางเกงแบรนด์เนมนะคะนางใส่กางเกงตลาดนัดนะคะตัวละร้อยนะคะ ใช่เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ชีวิตแบบนั้น ไม่ได้มีอะไรที่แปลกแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมอะใช้ชีวิตง่ายๆอยู่กับน้องหมา มีความสุขกับการ นั่งอยู่ที่เปลริมคลอง แล้วก็การช้อปปิ้งในเสื้อผ้ามือสองตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาท ที่ตลาดแบบตลาดยามเย็นแวะที่ไหนก็คือจอดที่นั่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใส่ เพราะว่าอยากสวยแบบเป็นสาวกำลังโตอ่ะทุกคน นี่คือความน่ารักมากเลยเนาะ และ <laughs> เมื่อคุณอยู่บ้าน แล้ว คุณเป็นนางเอกหมอลำก็ต้องซักชุดเพชรเองนะคะ ใครบอกว่าลูกสาวฉัน ให้พ่อแม่ซักไม่จริงนะคะนางซักเองค่ะ และภาพแต่ละภาพที่พ่อที่พ่อเอกถ่ายเนี่ยลดทุกภาพฉันก็คือให้คือสามารถไปทำมีมตลกได้นี่ ดู ตลกมากภาพก็คือภาพตลกคือแบบไม่ได้แอปแอปซักผ้าแบบสวยๆนะ เออ พ่อเอออย่างเงี้ย น่ารักค่ะน่ารักมากและนี่ <laughs> พี่หมอนอิงประมาณว่าเพิ่งก็คือประมาณว่านั่งรถมาทั้งวันนอนมาเป็นนางเอกหมอลำก็คือต้องข้ามจังหวัดใช่ไหมพี่หมอนอิงมาด้วยตาอึดเลยมาก เออจะกินอะไรดีวะจะกินอะไรดีวะแต่ inner ลูกสาวกูอะ กูจะกินมันให้หมดเซเว่นเลย เถ้าแก่น้อยกูก็จะกินแป๊บซี่กูจะกินมาม่ากูก็จะกิน เดินทางเนี้ยตลกมาก อีนี่ดอกอันนี้ว่านี่ตลกจริงๆคือแบบกูจะเหมาให้หมดเซเว่นเลยคอยดูหิวมากหิวโซหิวมากกูจะขาย น่ารักค่ะหลังเนี่ยอันนี้เป็นภาพหลังจากกินเสร็จค่ะก็คือมีความสุขเพราะว่าได้กินละอิ่มละ นะคะก็เลยมาเล่นรถข้างหน้าเซเว่นคืออยากให้พรีเซนเตอร์เซเว่นเข้าสักหน่อย ฝากนะคะวอน ซี พี นะคะคุณธนินท์ เจรวนนท์นะคะเอาลูกสาวดิฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์เซเว่นเถอะเพราะว่าเข้าเซเว่นทุกวัน คือแวะเซเว่นทุกที่มีกี่ปั๊มก็แวะหมด นี่แหละค่ะ user ตัวจริงผู้ใช้ตัวจริงนะคะ และซักผ้าทุกวันเช่นเดิม อันนี้อันนี้ไม่ได้ซักผ้าอันนี้ซักรองเท้าซักรองเท้าคู่ใจ นะคะ และชีวิตยามว่างคือการแว้น ในสวนมะม่วงหลังบ้าน เธอมันแบบ ฉันเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงตกหลุมรักนางอะ เพราะนางไม่เคยเฟกเลยเนาะภาพพวกนี้คือแบบถ่ายเสร็จแล้วลงเลยอะ แล้วเธอเอาจริงๆนะภาพเนี้ยมันเป็นการเป็นภาพที่เล่าเรื่องได้แบบเยอะมากมหาศาลเลยอะ แม่แม่แม่อยากลองหัดขับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวแม่รอแป๊บนึงนะแม่ทำยำมะม่วงให้กินหน่อยเดี๋ยวอีหลามาอีหลามาเดี๋ยวขอเข้าไปในสวนก่อนแม่รอแป๊บนึงแม่น้อยบึ้มเบรนมึนมึนสตาร์ทอันอันอัน <laughs> แล้วก็ออกรถนะครับเพื่อที่จะไปเอามะม่วงมาให้คุณแม่ และนี่ค่ะทำไมดิฉันบอกว่านางควรเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะนางปูเสื่อกินหน้าเซเว่นเลย นี่คือวิถีชีวิตของนางเอกหมอลำที่ได้มาลัยคืนละ สี่จุดเจ็ด ล้าน อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง แม่ก็จัดการเตรียมเสื่อเตรียมเสิร์ฟปูเลย <laughs> หน้าเซเว่น พร้อมกับการซื้อข้าวซื้อสลัดซื้อโออิชิซื้อไส้กรอกมันอะไรมันอบมันบดมานั่งกินกันหน้าเซเว่น และแต่งหน้าเต็ม <laughs> เพื่อที่จะขึ้นเวทีหมอลำ เธอนี่คือ user ตัวจริงของการ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะเข้าหน่อยเถอะ เออนี่ก็คือยามว่างเดินตลาดก็เจอแฟนคลับเอ้ยน่ารักน่ารักและกินอึ่งกบ อุ้ยที่ฉันดูไม่ได้รูปเมื่อกี้ดูไม่ดูฉันไม่สามารถดูกบได้หนูเป็นคนกลัวกบมากขออนุญาตไม่บรรยายนะคะ และเอออันนี้คือน่าจะเป็นแบบ พี อาร์ เออน่ารักมากสมัยใส่ชุดเดนดาลี เมื่อไหร่ที่ได้ลงทะเลนะคะก็จะมีความสุขแล้วก็ดีดาเป็นพิเศษ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะอยู่พัทยา หรือเปล่านะครับไปเดินทะเลพัทยามีความสุข ซึ่งดิฉันว่าน่าจะเป็นตอนเช้ามืด แน่ๆหลังจากที่จะลงเวทีลงเวทีมาหรือมันก็เป็นช่วงเย็น แต่ช่วงเย็นก็น่าจะต้องไปเตรียมตัวที่เวทีแล้วปะน่าจะตอนเช้ามืด เออความสุขของการเป็นนางเอกหมอลำหนูชอบภาพนี้มากเลยค่ะหนูชอบภาพนี้มาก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  ภาพนี้อบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากทุกคนดูรอยยิ้มแม่หน่อยเดีย บอกทุกอย่างเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ มีเขาเรียกว่าอะไรมีอภิชาตบุตรที่ดีอะ ไม่งั้นเขาไม่สามารถจะยิ้มได้กว้างขนาดนี้หรอก การได้ไปทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับคนพิเศษในชีวิตอะมันมันมันก็มีความสำคัญเนาะแล้วพันคนคนเป็นแม่จะมีความสุขใดเท่าได้ไปทำบุญกับแฟนแล้วก็ลูกสาว ที่เก่งแล้วก็หาเงินได้เยอะขนาดนี้ หนึ่งปีครึ่งกับการเปลี่ยนชีวิตนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตน้องได้จริงๆมีความสุขค่ะและนี่เป็นภาพบางส่วนค่ะใครอยากไปตามล่าดูภาพเหล่านี้นะคะสามารถไปดูได้ที่แฟนเพจของ เอ่อพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ ชื่อแฟนเพจว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเลยเชื่อว่าทุกคนน่าจะตามอยู่แล้วแหละดิฉันเพิ่งมาเริ่มตามนะคะแล้วก็ประทับใจนะคะมากๆที่สุดเลยทีเดียวนะคะได้ๆแล้วค่ะสุดท้ายแล้วแต่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ขอบคุณนะคะ โอเคขอโทษครับ ไม่มีคำพูดไหนค่ะที่จะต้องบอกว่านี่คือการที่แฟนคลับหมอลำ ตกหลุมรักเด็กผู้หญิงคนนี้ ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงเป็นเด็กมหัศจรรย์ที่ใครหลายๆคนพยายามอวยยศมากๆนี่แหละค่ะคือยามว่างของเขา มันเลยทำให้เราอ่ะไม่ได้ตกหลุมรักแค่การร้องเพลงหรือว่าเสียงเพลงที่เขาร้องแล้วเนาะแต่เราตกหลุมรักในความเป็นมนุษย์ของเขาและความน่ารักความตลก ทุกๆอย่างในตัวเขานะคะเลยทำให้แฟนคลับหลายๆคนตกหลุมรักและก็ชื่นชอบอุ๋งอิงมากๆเลยทีเดียวยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะภาพทุกทั้งหมดด้วยแล้วก็ขอบคุณความน่ารักของในตัวของอีหลาด้วยนะที่มีเป็นความสุขให้กับพวกเราในทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะ